สนับสนุนโดย กลาซูลิต สีพ่นรถยนต์ระดับคุณภาพ
โอ๊ย
ไป รู้ว่าทำไมต้องยกลูกกระบะออก
ทำไมครับ
ถ้าไม่ยกลูกกระบะออกเนี่ย เวลาเราพ่นตรงนี้มันจะไม่เนียน
ต้องบอกทางคุณผู้ชมนะครับ
ยังไม่ได้พูดเลย
พูดให้ไง
อ๋อโอเค ไป
โอ้ยสองคนก็ไหว
โอ้ยไหวประเทศไหน
ออกกันไปสบาย พลาดเลย เก็บรอยรอบสุดท้ายครับ สีจริงเรากำลังจะลงกันแล้ว แต่ตอนนี้ชิบหายแล้วมอส สมสีเยอะไป
ดู
เดี๋ยวตำรวจมาจะ
ไม่ประหยัดทรัพยากร
อะไร
มึงผสมขนาดเนี้ยมึงจะพ่นสามคันหรือไง บอกให้เก็บรอยอย่างเดียว
ก็
ไม่ต้องบอกคุณผู้ชมเลย นี่ ข้างในนี้เก็บไปเรียบร้อย
คราวที่แล้วมันไม่พอไงก็เลยเผื่อไป
มึงไม่ดูเลยสีมันสองหนึ่งหรือสี่หนึ่งโอ้โห เล่นซัดไปเต็มข้อเลย
เอาสอนดิสอนดิ
ฮะ
สอนไปเลย
ไม่เอา ต่อหลายทีแล้ว
ไม่เป็นไรเหลือเดี๋ยวเอาไปพ่นมัดแตง
ไม่ต้อง
เรากำลังจะเช็ดคราบ จะได้ลงสีจริงกันแล้ว
ไม่ทันแล้วไปเอาไปจับโจรกันดีกว่า
อะไร
ไปจับโจรกัน
จับโจรอะไร
อืมเดี๋ยวมีเรื่องสนุกๆให้เล่น มันแน่นอน
ทำตัวเป็นโคนันเงี้ย
เมื่อ เมื่อเช้าเพิ่งดูจากในเว็บ มันมีเรื่องทำแม่งทำแม่งพิกลพิกล
ทำไม
เราทำเป็นวิทยาทานให้เขาดูกันดีกว่า ว่าวันนี้ ถ้ามันเกิดเรื่องราวแบบนี้เราจะทำยังไง
แล้วเนี่ย
อันนี้พักไว้ก่อน สียังไม่มา
จับโจร
จับโจรก่อน เดี๋ยวค่อยเช็ด เรียบร้อยยังอ่ะ ยังมีตามมดเล็กๆนะคุณนี่เก็บไม่หมดนะนี่
เฮ้ย
นี่
จะเสร็จไหมล่ะจับโจร
ไปจับโจร เดี๋ยวมาแป๊บเดียว
ดูการ์ตูนก็เป็นอย่างเงี้ย
เออนะมาเร็วๆ
โจรอะไรเขา มีปงมีปืนไหมเปล่า
มาเฟียไม่กลัว
ตัวเปล่าด้วย
กลัวมาเยอะ ไปเร็ว
จะไปจับโจรหรือจะพาไปโดนโจรก็ไม่รู้
เออ ซุ่มในรถไม่รู้หรอก
โอ้โหดึงดึงดึง
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถ
ดึง
เป๋าหายเดี๋ยว
นะ
นี่ ให้กล้องดูด้วยดิ
วันที่สอง
จะได้เห็น เออเนี่ย
ทำไมขายโตโยต้า
อ่ะอ่านดิอ่านดิ
โตโยต้าเซลิก้าขับได้
ที เอ อะไรยี่สิบแปดใช่ไหม
อ่าฮะ
Fastback เออ
สีแดง
สวยไหมรถสวยป่ะ
ดูยังไม่เห็นเลย
ขยายขยาย
เฮ้ย
ดูดูดู ดูราคาก่อน
ว้า
เท่าไหร่ เคสนี้เนี่ย
สี่หมื่นเจ็ดเป็นไปได้เหรอ
ตกใจไหม จะบอกว่า ไอ Celica ที เอ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดที่เป็นตัว fastback อย่างเงี้ย
อ่า
จานเคยซื้อนะ
ที เอ ยี่สิบแปด
ณวันนี้ราคามันมันเกินกว่านี้มาก เขาขายกันถึงระดับสี่ห้าแสนก็มี
อ่า
หรือว่าอะไรแต่คันเนี้ยที่ไม่น่าสงสัยคือ คุณมาขายได้ไงสี่หมื่นกว่าบาท คือมันมีสองประเด็นหนึ่งถ้าคุณไม่ใช่ควายหลังเขาแบบที่ คุณ เอาอาจเขาอาจจะไม่ได้รู้เรื่องรถอะไรจริงๆแล้วมันเป็นมาเอามาขายเป็นเพชรในตมก็มีโอกาสเป็นไปได้แล้วคนไม่รู้จริงๆเฮ้ยรถเก่าก็มันคือรถเก่านั่นแหละก็ขายก็มีสองคือมันเป็นมิจฉาชีพแน่นอน
อ่า
ที่อาศัยช่องว่างของอ่าความโลภของคนที่เห็นของถูกและดีแล้วก็ยังไม่ทันได้ตัดสินใจเลย พุ่งประเด็นไปก่อนว่ามันมีรถจริง โดยการที่ โอนเงินไปจองไปมัดจำเข้าใจไหม
อ๋อ
แต่ทีเนี้ยไอ้ข้อสงสัยคือคุณดูได้ที่อยู่มันอยู่ที่ไหน เมื่อเช้าเนี่ยก่อนที่จะมารายการเนี่ย อ่าจานโทรไปหามาแล้ว มันนัดดูรถที่นครปฐมใช่ไหม
รับไหม ใช่จุดนั้นดูรถนครปฐม
เมืองเมืองของเราพอดีโทรไปแล้วบ้านเราก็เลยถามว่ารถอยู่ไหนครับอะไรยังไง
บ้านเราเนี่ย
ก็ให้การบ่ายเบี่ยงนิดหน่อยอ๋อผมอยู่นครปฐมครับผมทำงานอยู่ที่เทศบาลเมืองนครปฐม เออทีนี้ เราก็เลยไปที่เทศบาลเมืองนครปฐมไปเช็คกับเพื่อนฝูงที่ทำงานที่นั่นว่ามันมีคนชื่อนี้ มีเบอร์โทรศัพท์นี้ใช้รถแบบนี้ ในเทศบาลเมืองนครปฐมหรือเปล่า
อ่ะ
แล้วเราก็ได้คำตอบมาว่า
ว่า
ไม่มี ถ้ามีเห็นไปแล้ว
นี่ก็คือโจร
ยังไม่แน่ใจทีนี้ยังไม่ฟันธงทีนี้เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยจะทำยังไงถึงจะรู้ความจริงว่ามันเป็นโจรจริงหรือเปล่าใช่ไหม
อ่ะ
เพราะว่าเราใช้เบอร์เก่าเราโทรไปทีหนึ่งมันไม่รับแล้ว มันก็บ่ายเบี่ยงว่ากำลังขับรถอยู่ครับนะเบอร์แรกนะอีกเบอร์ที่สองเอาไม่สะดวกคุยครับเบอร์ที่สามบอกว่าขายไปแล้วครับจะมีคนมาดูรถแล้วครับเหมือนทำนองว่า
อ่ะ
ดึงราคาหนึ่งสองคือ พยายามที่จะทำไงก็ได้ให้เราตายใจแล้วเราโอนเงินไป เอาได้ไหมเจ๊โกะ
มันเป็นสูตรใช่ไหม
เออทีนี้ เราก็เลยใช้เบอร์แปลกๆโดยใช้ผู้หญิงโทรไป
ต้องผู้หญิงด้วย
เออให้ลูกน้องที่บ้านผู้หญิงโทรไปถามพี่คะพอดีหนูสนใจแล้วก็แฟนหนูชอบมาก จาก สี่หมื่นเจ็ดพัน หนูขอซื้อที่ หกหมื่น เลยแล้วให้เดี๋ยวจะโอนเงินให้พี่เลยเดี๋ยวนี้ปรากฏว่ามันคุยดีด้วย เสียดายไม่ได้อัดไว้คุยดีเสร็จปั๊บไม่พอส่งเลขที่บัญชีมาให้ด้วยชื่อชาลีแล้วก็มีเลขที่บัญชีของธนาคารกรุงเทพมาซึ่งพี่เป็นคนคุ้นชื่อนี้มากไอชื่อบัญชีชื่อชาลีเนี่ย
อ่าฮะ
เพราะเคยโดนมาแล้วไง
อ๋อ
จากการเล่นรถเราเป็นสิบสิบปีเนี่ยเราเราเคยโดนชื่อนี้มาแล้วเรา
ว่าแล้วว่าทำไมต้องไปยุ่งอะไรกับเขา
เออเราเคยโดนมาแล้วเราก็เลยทำแม่งทำแม่งเอ๊ะแล้วมันมีจริงหรือเปล่าขนาดเราอยู่ในจังหวัดเนี่ยเรายังไม่เห็นรถประเภทนี้อยู่ในนี้เลย ใช่ไหม
อ่าฮะ
ทีนี้เราก็เลยวางแผนว่า เมื่อกี้ที่ไปตามใจโกะที่สตูคือ เราไปนัดมัน ให้ผู้หญิงนัดว่าเดี๋ยวไปเจอกันที่องค์พระปฐมเจดีย์
อ่า
แล้วก็เราจะขับรถกระบะไป
อ่ะ
แต่นี้เราเปลี่ยนรถเรารถเก๋งไปแต่เราจะไปซุ่มดูมันไง
เพราะว่า อ๋อเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันรู้ใช่ไหม
ว่ามัน เดี๋ยวมันรู้ว่ามันมาจริงหรือเปล่ากลัวป่ะเนี่ยคุณนะ
ไม่กลัวหรอก
มันโกนนานนะฮะ
กลัวที่ไหนไปเพราะเชิญแล้วโคม
อืมเดี๋ยวคุณไม่มีปืน
อย่าอย่า
เดี๋ยวไปดักดูกันครับคุณผู้ชมว่า ไอเนี้ย มันโกงจริงหรือเปล่า แต่นี่มีหลักฐานเด็ดกว่านี้นะใจโกะแต่นี่ต้องบอกไว้ก่อนว่า
คือ
เดี๋ยวเดี๋ยวถึงที่นู่นเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
อ่ะ
ทีเดียวเลยขอนั่งนิ่งๆตอนจังหวะที่ซุ่มดูมัน เดี๋ยวจะบอกว่าทำไมพี่ถึงบอกว่าไอเนี้ยมันเป็นโจรในคราบแบบว่า คนเล่นรถคลาสสิกแล้วมันทำให้เสียกันทั้งบางเลย เราจะบอกให้ด้วยว่าวิธีที่มันโกงมันจะมีวิธีอะไรบ้างที่มันจะโกงเราจากการขายของแบบเนี้ย
พูดเหมือนทำเป็นทุกอย่างอ่ะ
ก็โดนมาหมดแล้วไง
โดนมาหมดแล้วหรือทำมาหมดแล้ว
อะไรนะ กวนตีนกวนตีน
จะเป็นนักสืบทั้งที
ฮะ
อย่าให้ใครรู้ว่าเป็นเรา
ทำไมต้องทำไง
กฎกฎเหล็กของนักสืบ
ต้อง
ต้องพรางตัว
โอเค
สักครู่เจอที่องค์พระ
อืม
ไป
ก็มึงทำอะไรของมึง
พาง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 ตัว
นี่มึงกินอะไรเป็นอาหาร
นี่ครับ
นี่มันสายยัน ต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวจำได้
ทำไมนะ
จานไม่มีอะไรมาเลยพาหนูมาโดนส้นตีนมันก็ต้องพังไว้ก่อนดิจำหน้าได้
อ๋อเออนึกถึงแล้วจำได้
แล้วเราอยู่แถวนี้เราไปเล่นมันไว้ปุ๊บ
นะ อื
เออเห็นเราวนๆแถวนี้ไปคนเดียวเงี้ย
ม นี่ผมแจ้งพตทไปแล้ว
นี่เดี๋ยวกลับไปต้องตัดหนวดเลยนะ
ทำไมอ่ะ
จำได้
เออไม่เป็นไรเมื่อกี้ไม่ต้องกลัวเมื่อกี้แจ้งพตทไปแล้ว
พอทออะไร
พ่อค้าตั๊กแตนทอด แถวนี้
ฝากซื้อหนอนยี่สิบ
ไฟเขียวละ ไปดู มันบอกว่ามันอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเราเฝ้าดูมัน นี่ถึงที่หมายแล้วนะครับเรานัดมันที่หน้าพระร่วงโรจนฤทธิ์นี่ โกะ หน้ามันกวนตีนมากเลยนะ
อะไร
นี่เราพยายามโทรหามัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็ฮะ
โทรศัพท์บอยวันทับหรือเปล่าเนี่ย สี่ปงสี่ปง
หมาแห่นมา
โอ้โหมาแห่นด้วยเนี่ยติดต่อคุณตันด่วนเลยนะ
ทำไม
เพื่อได้ไอโฟนเขาบ้าง
เออดูนี่ฟิล์มกันรอย เยอะเล่นเยอะ
ฟิล์มกันรอยหรือฟิล์มเพิ่มรอยมั้ง
ลองลอง ลองโทรหามัน
โทร
เบอร์นี้เลยศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า ห้า ศูนย์ หก สาม แปด หก
เร็วๆคนมองเยอะอาย
ไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมายที่ท่านเรียกกรุณาติดต่อใหม่อีกครั้งค่ะ
เรียบร้อย
ไม่ใช่มั้ง
Sorry.
อีกที เฮ้ยมันไม่เสียงผู้หญิงวะ
ไม่ไม่ใช่ทีมงานเขา
อ๋อ นี่
ไม่มีสัญญาณตอบรับจากเลขหมายที่ท่านเรียกแต่น้องมาอยู่ได้กรีดยางมาตายค่าย
โดนแล้ว นี่เรามาเฉลยความจริงกันดีกว่าคุณผู้ชม
ว่า
เมื่อกี้หลังจากการนั่งรอแล้วเราได้ทำการสืบหาข้อมูลเรียบร้อยแล้ว เรามาพบความจริงว่า คันเดียวกันไหมเดโกะ เห็นไหม
เออนี่
นี่เห็นไหม เห็นไหม เห็นป่ะ เป๊ะเลย รูปภาพเดียวกันเลยใช่ไหม
ใช่
อ่ะแล้วดูรายละเอียดคันนี้นะครับคุณผู้ชมดูดีๆนะครับ อ่ะปีไงเนี่ยเอาทางนี้นี่โอเค ใช้ให้เป็น คันนี้ลงประกาศไว้ที่เว็บ Truck to Hand นะครับ
ครับ
แต่ไอที่เราดูเมื่อกี้ที่เว็บตลาดรถ
อ่าฮะ
ถูกไหมอันนี้ลงไว้ที่ราคา หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาท
อืมสภาพนี้
อ่าลงวันที่
ถือว่า
แปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
อือหือ
แต่ปีนี้ปีห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดเมื่อสองปีที่แล้ว
ตอนนี้อ่าเราได้ทำการโทรไปหา คนที่ลงประกาศขายคนนี้
โทรแล้ว
เจ้าของโทรแล้วปรากฏว่าคนที่ขายเนี่ย
อืม
ขายจริง เขาอยู่เขตสายไหมกรุงเทพ
อ่าฮะ
แล้วเขาบอกว่าเขาขายให้กับเด็กที่แปดริ้ว
อืม
ฉะเชิงเทรา แล้วตอนนี้รถไปอยู่ที่อู่แถวนั้นแล้วบอกผมขายไปตั้งนานแล้วครับผมขายไปด้วยราคานี้
อืม
ตอนนั้นทะเบียนยังไม่ได้ต่อด้วยเขาบอก ก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อกับกับ
อืม กับรถอย่างนี้
กับ อ่ากับรถประมาณนี้แต่ทีนี้ การทำการของมิจฉาชีพเจ้าคนเนี้ย โดยการก๊อปรูป อีกเว็บหนึ่ง มาลงอีกเว็บเห็นไหม
อ่าฮะ
นี่ เห็นนะ โดยใช้รูปเดียวกัน แล้วก็เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์
อ่า
ทีนี้จุดนัดดูรถเนี่ยสังเกต ส่วนใหญ่จะนัดดูรถตามต่างจังหวัด เพราะอะไรรู้ไหม
ไม่สะดวก
อ่าคนส่วนใหญ่ที่เวลา จะซื้อรถหรือว่าอะไรอาจจะไม่สะดวกไปดูรถอาจจะคิดว่าราคาถูกแล้ว
ใช่ กลัวรถไปก่อน
อ่ากลัวรถไปก่อนด้วยความโลภ
ทำไงมัดจ
มัดจำไปก่อนแล้ว ข้อสังเกตอีกข้อหนึ่งคือ ระหว่างที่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 คนกำลังติดต่อซื้อขายอย่างเงี้ยบางคนคิดว่าไม่เป็นไรหรอก มีเลขที่บัญชีแล้ว
ำอืม
ยังไงตามได้แน่นอน
อ่า
อ่ะใช่ป่ะพอตามได้แน่นอนเสร็จปั๊บคุณนี่คุณไปเข้าทางโจรเลย
เพราะว่า
หลังจากประสบการณ์ของผมที่เคยโดนมาเองกับมือเลยโดนหลายครั้งด้วย โอนเงินไปแล้ว
ครับ
มาจำไม่ว่าจะสามพันห้าพันหรือว่าเท่าไหร่โอนไปเสร็จปั๊บปรากฏว่าไปตามจากเลขที่บัญชีเลขที่บัญชีนั้นเป็นเลขที่บัญชีของ อ่าคนกวาดขยะวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง แม่บ้าน
อืม
หรือว่าใครก็ตามที่รับจ้างเปิดบัญชี โดยที่บุคคลนั้นไม่รู้เรื่องตอนนั้นเราเคยเอาตำรวจไปสืบแล้วตำรวจบอกว่าเขาได้รับค่าจ้างเปิดบัญชีห้าร้อยบาท ไปจ้างมอเตอร์ไซค์จ้างให้เงินห้าร้อยไปเปิดบัญชีให้หน่อย
อ๋อ แค่นี้
แค่นี้ส่วนคนนั้นเราจะไปตามเอาผิด
ที่ไหนไม่รู้
พูดถึงไปตามกฎหมายแล้วล่ะเขามีความผิด
ฮะ
เพราะฉะนั้น
มอเตอร์ไซค์รับจ้างเลยมา
การ ถูกการรับจ้างเปิดบัญชีมีความผิดนะครับ
อ่ะจ้ะ
อันนี้ฟังโดยทั่วกันอย่าพยายามโดนมิจฉาชีพหลอกให้ไปทำอะไรก็แล้วแต่ทางธุรกรรมแบบนี้
นะ
นะครับคุณมีความผิดด้วยแต่คุณอย่าลืมนะใจโกะ ผมเคยรู้วิธีนี้มา ว่ามันทำแบบนี้
อืม
เลยไม่หลงกลมันมันอีกต่อไป
อ่ะ
ทีนี้ผมมาโดนอีกรอบหนึ่ง วิธีใหม่คุณรู้ไหมทำไงใจโกะ
ทำไง
วิธีนี้เรียกว่าวิธีตีฝากผมเชื่อว่าไอ้คนเนี้ย
เนี่ย รูปเดียวกันเลย
อ่ะ มันมีวิธีเขาเรียกว่าวิธีตีฝากสมมุติว่าคิดง่ายๆ ขอยืม iPhone หน่อยยืมทีมงานหน่อยนี่ iPhone โทษนะครับมา ใจโกะ ขาย iPhone
หนึ่งเครื่อง
ขาย iPhone ในในเว็บเว็บหนึ่ง
อ่าฮะ
อะไรก็ได้ขาย iPhone นะ แล้วก็ พี่เป็นโจร
อ่ะทำไง
พี่เป็นโจรพี่ลงประกาศขายรถ อย่างนี้
อ่าฮะ
แล้วพี่ก็โทรหาใจโกะ
ว่า
เอ่อคุณครับผมขอซื้อ iPhone คุณในราคา หนึ่งหมื่น บาท
อ่า
ใช่ไหม หนึ่งหมื่น บาทผมจะซื้อ iPhone คุณ
ผมเป็นพ่อค้าปกติ
อ่ะอ่ะก็ขาย iPhone ไงขายโทรศัพท์แล้วพี่ที่เป็นโจรพี่ก็ขอเลขที่บัญชีของใจโกะ
อ่าฮะ อ่า
พอพี่ขอเลขที่บัญชีใจโกะได้เสร็จปั๊บ
อ่า
เดี๋ยวผมโอนเงินไปให้นะครับแล้วผมก็มาลงรูปรถพวกนี้หลอก
เหมือนว่า
อ่าพอลงรูปพวกนี้หลอกเสร็จปั๊บเวลาคนโอนเงินมา
โอนเข้าผมสิ
ผมผมก็เลยเอาเบอร์บัญชีคุณที่ขาย iPhone เอาไปให้มัน
อ่า
คนก็โอนเงินมาสมมุติโอนมัดจำมาหนึ่งหมื่นบาท พอไปถึงโอนเข้าบัญชีใจโกะเสร็จปั๊บใจโกะก็อ่ะได้ตังค์แล้ว
อ่าเอาของไป
แล้ววิธีรับของของโจรรู้ป่ะทำไงครับ
ทำไมฮะ
ใช้มอเตอร์ไซค์รับจ้างหรือ messenger หรือว่าตัวมันเองหรือว่าอะไรก็ตามใส่หมวกกันน็อกมา ตรงเนี้ยเคสเนี่ยพี่เคยไปดักมารอบนึงแล้ว
อืม
พอมันใส่หมวกกันน็อกมามองไม่เห็นไง แต่ตอนนั้นเนี่ยพลาดอย่างหนึ่งคือ
คือ
ด้วยความโมโหดันไปด่ามันก่อน
อ๋อ
ด่ามันทางโทรศัพท์มันรู้ตัวพอมันมาถึงจุดจุดจุดที่เกิดเหตุปั๊บมันหนีไปเลย
อ่า อ๋อ
นั่นเลยพลาดไปครั้งหนึ่งนั่นคืออารมณ์ด้วยอารมณ์โมโห
ดีไม่โดนกระทืบด้วย
อืมทีนี้มันให้ messenger มาแล้ว คุณได้เงินเงินไปแล้วนี่คุณก็เอาโทรศัพท์โจรก็ได้โทรศัพท์ไป
อ่าฮะ อ๋อ
แล้วเวลาคนที่เสียหายที่โอนเงินไปทางบัญชีนั้น
อืม
เวลาไปแจ้งจับแจ้งจับใจโกะ
สวยอีก
ว่า เนี่ยโอนเข้าบัญชีคุณ
อ่า
แล้ว ทำไมไม่มีรถคุณบอกคุณเปล่าผมขายโทรศัพท์
อ่า
นี่แหละครับวิธีอีกวิธีหนึ่งเขาเรียกวิธีการตีฝาก
ถ้าอย่างนี้มีความผิดไหม
อ่าถามมีความผิดไหม ไม่มีความผิด
อืม
แต่ เขาเรียกว่าไงโดยโดยโดยในทางกฎหมายแล้วคุณขายโทรศัพท์คุณไม่ได้นั่นแต่ทีนี้ในหลักการซื้อขายจริงๆอ่ะเนี่ยมันคือช่องว่าง ให้มิจฉาชีพมันหลอก
อืม
เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นการซื้อรถหรือว่าอะไรต่างๆหนึ่ง ข้อควรระวังนะครับคุณผู้ชม วันเนี้ย ทีแรกเราจะพ่นสีรถกันใช่ไหมเราคิดว่าเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องสำคัญที่มันเกิดขึ้นสำหรับคนที่เล่นรถทั่วๆไปเลย
อ่ะ ก็ข้างไปประจำวัน
ไม่ว่าจะเป็นรถไม่ว่าจะเป็นอะไรนะทุกอย่าง
อืม
ควรจะต้องเห็นของก่อน ก่อนที่จะโอนมัดจำหรือว่าซื้อหรือว่าอะไรต่างๆจากคนที่ไม่รู้จัก
อ่ะ เปรียบเทียบราคาให้ดีสักนิดนึง
ถูกต้องครับแล้วก็พยายามดู ราคากลางหรือว่าความเป็นไปได้ในการขาย
อืม
บางทีเจอรถเบนซ์สองประตูสปอร์ตสภาพประกวดเลย
อ่ะ
ขายแค่สามแสนกว่าบาท ซึ่งซึ่งซึ่งราคาบางอย่างเนี่ยถ้าเราได้ศึกษาหรือว่าเราจะรู้ว่ามันไม่มีทางเป็นไปได้ไง ที่มันจะมีรถแบบนี้แล้วขายแบบนี้
อืม
แล้วส่วนใหญ่นี่นะครับคุณผู้ชมจุดสังเกต พวกนี้
เราป้ายทะเบียนออก
อ่าจะไม่ค่อยลงป้ายทะเบียน หรือว่าอะไรต่างๆความบริสุทธิ์มันจะไม่มีไงเห็นป่ะ
อืม
เราก็ไม่รู้ว่า location ไหนเลย
อ่าฮะ
เข้าใจไหม ตอนนี้เราได้แจ้งไปทางเจ้าของรถแล้วที่ขายอะว่าอ่าให้คุณโทรไปบล็อกที่เว็บซะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวคุณจะซวยด้วยเป็นทอดๆนะครับแล้วก็
ใช่
อีกสิ่งสำคัญหนึ่งที่เราทำมาโดยตลอดนี่ ขออนุญาตเราก็ได้แชร์ลงไปในเพจเราทั้งหมดละแล้วก็ในกลุ่มตลาดนัดรถนิยมเรียบร้อยแล้วนี่
โอเค
ระวังรอเพื่อไม่ให้เพื่อนๆของเรานะครับ กลุ่มคนที่เล่นรถนะครับได้เดือดร้อนกันจากมิจฉาชีพพวกนี้
ก็ไม่จำเป็นว่าคุณจะอยู่กลุ่มไหนคุณอยู่กลุ่มนี้คุณก็ไปแชร์กลุ่มอื่นก็ได้
ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มนี้นะครับได้ทุกๆกลุ่มนะครับขอให้ระวังกันนี่ เราได้แชร์ไปแล้วหลังจาก การสืบหาความจริงมาแล้วเนี่ยได้ความว่ามันเป็นยังไงนะครับนี่ เราก็เขียนรายละเอียดไปแล้วก็ให้เพื่อนๆได้ดูกันว่า เนี่ยวิธีการที่เขาจะโกงเรา
อืม
มีอะไรกันบ้าง นะครับ อ่ะหลังจากนี้เราเนี่ยเวลาก็ล่วงเลยมา
ไหนเวลาไหนชี้อะไร
ตั้งนานแล้ว นี่นี่เวลาล่วงเลยมา
อ๋อ
มันยังไม่มาเลย
ใช่
แสดงว่าเราโดนซะแล้วนะครับก็ เป็นอีกหนึ่งเคสนะครับที่ทุกๆคนควรจะต้องตระหนัก
อืม
นะใช้คำว่าระวังระแวดระแวดระแวด
ละแวดละละ
เออ
ละเมียด
เออระวังเออนั่นแหละ ระแวดระวังนะครับในการซื้อขายของ
<laughs>
ในเว็บไซต์หรือว่ากลุ่มใน โซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆอ่ะโอเค
อ่ะ
ก็ ปิดเกมไป วันนี้สำหรับโคนัน นะครับนี่คุณไปล้างหน้าล้างตาแล้วรีบกลับไปทำงานแล้วนะ
สรุปไม่เจอ
นะ
สรุปไม่เจอ
เจอได้ไงล่ะมันปิดเครื่องหนีไปแล้วนี่ แต่อย่างน้อยๆวันนี้วันนี้ผมรู้สึกดีใจที่ ผมได้พูดเรื่องนี้ที่ที่ บางทีแล้วผมว่าบางคนที่โดนอาจจะไม่กล้าพูดหรือว่าอะไรแต่ส่วนตัวของผมหมอโดรถนิยมเนี่ย
อืม
ผมผ่านศึกนี้มาพอสมควร
อ่าฮะ
เคยถึงขั้น ไปตามรถถึงชัยภูมิ
โอ้
ขับรถไปแล้วก็มันบอกที่อยู่เสร็จเลย
อืม
นี่นะครับถึงแยกนี้กี่กิโลเลี้ยวซ้ายเจอร้านนี้นี่บอกทุกอย่างเสร็จปั๊บพอไปจอดรถ
ไม่มี
เดินเข้าไปถามตรงร้านกาแฟเขาว่าพี่ครับแล้วรถนี่ รถอะมีครับแต่เป็นของเขาไม่ใช่ของโจร
อ่า
มันแอบไปถ่ายรถเขา
แล้วก็เอามาขาย
เออ
แล้วโอนมายัง
เรียบร้อยไป
อ่า
โดนไปหนึ่งหมื่นบาท
มีหน้า
อันนั้นก็เลยเป็นอุทาหรณ์นะครับว่า
หอน
เบอร์
ไม่ใช่ น้ำลายด้วย
นี่ก็เลยเป็นอุทาหรณ์ว่าทุกอย่างนะครับ ความโลภของมนุษย์
อืม
นะครับซึ่งส่วนตัวเราทุกคนมันก็มีอยู่แล้วก็พยายาม ตึกตองกันให้ดีนะครับก่อนการจะเล่นอะไรทุกๆอย่างมันมีอยู่ทุกวงการนะครับควรจะต้องระวังกัน
อ่ะ อย่าไปรีบอย่าไปร้อนอยากได้ของดีต้องใจเย็น
อืมของถูกและดีอาจจะมีในโลกแต่ว่าต้อง
ๆใช่คนน้อย
ต้องระวังกันอืมไป เราไปเอาสีกลับไปพ่นรถเราต่อดีกว่านะ
โอเค
คุณทำงานค้างไหมนี่ <laughs> ดูได้โจรก็ไม่เจอ ไหนๆไม่เจอโจรไปเป็นโจรซะเองเลยไหมจะโกนเนี่ยเราหน้าเหมือนหน้าให้เนี่ยเราเนี่ย
พ่อค้าไอติมไม่ยืนยิ้มไอ้นี่ทำอะไรกันนะทาแป้งคนไว้หนวดคนหนึ่ง
อืม แหงสายไหม
ยังจะให้แวะอีกสภาพหน้าเนี้ย
ไหว้พระก่อน
ด็อกเตอร์การาด
ไหว้พระ อย่าให้เจอ เจอโจรเมื่อไหร่นะ จะเอาให้น่วมเลยนะ
เก่งเหลือเกิน
ฮะ อยู่เก่งอันนี้แหละ จบเรื่องราวของโคนัน
เก่งเหลือเกินวันนั้นเดินผ่านสวนหมากวดกัดขา ร้องเป็นเป็ด สัตวแพทย์โดนหมากัด
พอพอพอไป กลับไปดูดีกว่าครับ
เปลี่ยนเรื่องแล้วเหรอ
ในเรื่องครับ